สวัสดีค่ะ ราศีธนู ราศีธนูในเดือน มีนา 2567 MALI TAROT ค่ะ แม่หมอพลังบวก เดี๋ยวขอ สับไพ่เหมือนเดิมค่ะ เลือกไพ่ให้กับชาวราศีธนู สวัสดีท่านผู้ชมทั้งในประเทศและต่างประเทศค่ะ นี่เป็นไพ่พลังงานของชาวราศีธนูนะ เป็นดวงแบบโดยรวมไม่ใช่ดวงส่วนตัวค่ะ ถ้าอยากเช็คดวงส่วนตัวก็แอดมาได้ที่ dr. MALI TAROT มีค่าครูนะคะ ทักแชท เช็คดวงส่วนตัวได้ เดี๋ยวแม่หมอขอเลือกไพ่ให้กับชาวราศีธนู ชาวราศีธนู ครบแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะอ่านไพ่อ่านพลังงานของชาวราศีธนู พลังงานของราศีธนูเป็น6ขออภัยค่ะ8ถ้วยค่ะ8ถ้วย พลังงานแห่งความสำเร็จ เข้ามาถึงแล้วนะ สิ่งดีๆ จังหวะดีๆ เป็นของราศีธนู จังหวะแบบฟลุกลาภลอย เด่น การเซอร์ไพรส์นี่เด่น จัดเหม็น ข่าวดี โชคลาภมาแบบคาดไม่ถึงเลย มันเป็นสิ่งที่ฟ้าประทาน มันเป็นสิ่งที่เทวดา มันเป็นสิ่งที่เรียกว่าทางเปิด ทางสว่าง ทางที่มันเป็นความก้าวหน้า ความรุ่งเรือง เป็นของราศีธนูอย่างแท้จริง High Priestess เรื่องของความสามารถ เรื่องของประสบการณ์ เรื่องของการบริหารของราศีธนูนี่คือเป็นเลิศ เป็นเลิศเลยนะ ทั้งเลิศทั้งเก่ง 10ถ้วย 10ถ้วย กำลังใจดี พลังงานดีมาก เรียกว่า10ถ้วย ในอนาคตอันใกล้ สิ่งใดก็ตาม ที่เป็นหน้าที่การงานเป็นธุรกิจของชาวราศีธนู คุณจะประสบความสำเร็จได้รับการเงินเป็นอย่างดี คุณคือผู้นำที่ดี Queen of Swords คุณทุ่มเทให้กับหน้าที่การงานพลังงานของคุณคือยิ่งใหญ่มากเลยนะ เนี่ย พลังงาน The Empress พลังงานแห่งความสำเร็จ การประสบความสำเร็จ ราศีธนูอยากจะบอกว่า ยิ่งทำงานคุณยิ่งเก่งคุณยิ่งเชี่ยวชาญ แล้ว คุณเป็นคนที่มีความมั่งคั่งมากๆเลย ชอบสะสมทรัพย์สินเงินทองชอบสะสม แก้วแหวนเงินทองประเภทแบบเป็นที่ดินเป็น ที่อยู่อาศัย เป็นคนที่มีความมั่งคั่งพอตัวเลยนะ เป็นเรื่องของดวงไหมอ่ะของราศีธนู ทำอะไรก็จะ ไม่ติดขัดไม่มีอุปสรรค อะไรก็ขวางคุณไม่ได้แม้แต่ศัตรูก็ขวางไม่ได้นะคือในที่ผ่านมาเนี่ยช่วงที่ผ่านมาราศีธนูในบางท่านอาจมี ศัตรูมีเกณฑ์การกลั่นแกล้งมีอุปสรรค มีความล่าช้า แต่ตอนนี้เนี่ยมันหมดเวลาแล้วมันหมดเวลาแล้วก็คือศัตรูคือภายในดวงในศัตรูอ่อนกำลังลงอ่อนแรงลง ดวงของศัตรูมันไม่แข็งแกร่งแล้วอะมันไม่เท่าเดิม ตอนนี้บารมีของราศีธนูเหนือกว่า ดวงแรงกว่า ศัตรูแตะไม่ได้ประมาณนี้ ตอนนี้ทำอะไร ไม่มีใครมาทำอะไรคุณได้น่ะ ใส่ร้ายป้ายสีหรือว่าการให้ร้ายหรือว่าการทำให้คุณ หน้าที่การงานของคุณมีปัญหานี่คือ ไม่มีผลไม่มีผลเรียกว่าไม่มีผล นะหกไม้ ตำแหน่งอาชีพหน้าที่การงานณตอนนี้เนี่ยเป็นไปในทิศทางที่ดีมากเลย ยิ่งทำงานที่จะต้องเกี่ยวข้องกับ ชาวต่างชาติ ยิ่งดี การเงินดีการเงินปัง สี่ถ้วยสี่ถ้วยนี่อยากจะบอกว่าราศีธนูเป็นคนค่อนข้างที่จะ คาดหวังแล้วก็ เป็นคนที่แบบว่า งานต้องเป๊ะแต่ทีเนี้ย ทุกอย่าง บางทีอ่ะ มันก็มีข้อผิดพลาดบ้างเล็กๆน้อยๆเพราะเราไม่สามารถที่จะควบคุมทุกอย่างได้ทั้งหมดสี่ถ้วยเนี่ยบางทียังรู้สึกว่าไม่ดีพอ ยังรู้สึกว่าไม่เจ๋งพอ ยังรู้สึกว่ายังขาดอะไรไปรู้สึกว่าอะไรมันเกินหรืออะไรยังไงอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วอ่ะคุณทำได้ดีมากเลยนะ จังหวะโอกาสเวลาที่ดีอ่ะ มันอยู่ที่ตัวคุณหมดเลย ตอนนี้ตัวของราศีธนูเป็นเจ้าแห่งโภคทรัพย์ เจ้าแห่งอำนาจ เจ้าแห่ง หน้าที่การงาน ใครจะเหนือกว่าคุณไปได้ เพราะไพ่พลังงานของคุณเป็นไพ่เบอร์ใหญ่ๆทั้งนั้น เป็นไพ่เบอร์ใหญ่ๆ แล้วก็มันเป็น8ไม้ 8ไม้ ไม่ ว่างานสิ่งใดที่คุณกระทำในตอนนี้ เป็นผลดีนับตั้งแต่ปัจจุบันนี้ไปจนถึงอนาคต เป็นสิ่งที่ ราศีธนู ควรที่จะ ใส่ใจนะคะ ควรที่จะโฟกัสความสำเร็จ โฟกัสเรื่องที่มันจะเป็นประโยชน์ต่อตัวคุณ นะ ยิ่งทำ ยิ่ง โฟกัสเร็ว ยิ่งแบบว่าพัฒนา ยิ่งต่อยอด ยิ่งทำให้ชีวิตดี ยิ่งค้นหา ยิ่งแบบว่าศึกษา ยิ่งเชี่ยวชาญก็ชีวิตก็จะยิ่งดีเร็วขึ้น นี่คือพลังงานของราศีธนูที่เป็นผู้นำไปจนถึงขั้นแบบว่าเป็นเจ้าของกิจการ เรื่องความทุ่มเทคือเต็มร้อยสำหรับชาวราศีธนู ไม่มีสิ่งใดที่จะมาทำให้หน้าที่การงานหรือธุรกิจของคุณแบบ เสียหรือว่า ผิดพลาด เพราะว่าทุกการงานทุกสิ่งที่ทำทุกชิ้นนะตอนนี้ คือ คุณจะไม่ปล่อยให้มันพลาดเลยแม้แต่วินาทีเดียวแม้แต่แบบ เสี้ยววินาทีเลยสำหรับงานของชาวราศีธนู เป็นเดือนที่ราศีธนู การงาน ความเสียสละทุกสิ่งทุกอย่าง มันลงตัวไปหมดแล้วมันพุ่งไปหมดเลยอ่ะแปดไม้แปดไม้จังหวะที่ดีในเดือนมีนา จึงเป็นจังหวะที่แบบว่าคุณอย่าไปสนใจเรื่องอื่นเลยนะชาวราศีธนู ขอให้สนใจเรื่องธุรกิจแล้วก็ตำแหน่งหน้าที่การงาน สนใจที่จะ เข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ สนใจที่จะปรึกษากับผู้หลักผู้ใหญ่ เพราะว่า มันเป็นเรื่องของ การงานที่ผู้หลักผู้ใหญ่วางตัวคุณไว้อะ มองกันมานานและเขาจะให้โอกาสคุณในเดือนนี้ โอกาสที่จะทำให้ราศีธนูเติบโต ตำแหน่งหน้าที่การงานของราศีธนู ในเดือนมีนาจึง ไม่มีอะไรที่จะ เป็นอุปสรรคเลย ยกเว้นแต่ตัวของราศีธนูเองอะที่จะเป็นอุปสรรคต่อตัวคุณเองนะ โอกาสและทีเนี้ยการเงินเข้ามาแบบรัวๆเลย และเดือนนี้เป็นเดือนที่แบบ ไปทำอะไรมันไม่ติดขัดเลยนะ มันมีจัดเมน เดือนนี้อยากให้ราศีธนู สวดมนต์นะ สวดมนต์เพิ่มบุญ เพิ่มบารมี การทำบุญทำทานในเดือนมีนา จะทำให้คุณได้รับโอกาส คุณจะถูกหยิบยื่นโอกาสดีๆนั้นๆมาสู่ตัวคุณราศีธนู ปัญหาหรืออุปสรรคใดๆเนี่ย มันจะคลี่คลายเลย ต่อให้มันมืดมนสักขนาดไหน คุณก็จะเป็นเหมือนแม่น้ำ มันจะมีทางไป เดือนนี้เป็นเดือนที่ราศีธนูมีเกณฑ์การเดินทางไกล มีเกณฑ์ไปทำธุรกิจยังที่ไกลๆ การทำงานร่วมกับชาวต่างชาติจะได้รับผลดี ถ้ามีการเงินการงานเข้ามา ถึงแม้ว่ามันอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการทำงาน แต่ทุกอย่างมันก็ จะผ่านพ้นไปได้อะนะ เพราะว่าความยากในเรื่องของการทำงานน่ะ ยิ่งเราเติบโตขึ้นความยากมันก็จะเป็นเหมือนเงา แต่ทีนี้มันเป็นเรื่องของพรสวรรค์ ของชาวราศีธนู อุปสรรคต่างๆนั้นคุณฝ่าฟันได้ อุปสรรคต่างๆนั้นคุณแก้ไขได้ราศีธนู คุณเป็นคนที่มีความสามารถมากๆเลย อะไรก็ตามที่คุณโฟกัสอยู่เนี่ย คุณจะไม่ปล่อยเลย ทำจนกว่ามันจะปัง จะสร้างจนกว่าจะสำเร็จ คุณจะมีอาณาจักรแห่งความสำเร็จ อาณาจักรแห่งธุรกิจที่เติบโต แล้วก็จะมีบริวารมากด้วยสำหรับชาวราศีธนู โชคลาภเข้ามา การเดินทางไกล การไป ท่องเที่ยวก็จะมีนะ คุณจะมีการท่องเที่ยวไปยังต่างประเทศด้วยสำหรับชาวราศีธนูในเดือนมีนานี้ มีการพักผ่อนหย่อนใจ แล้วก็เรื่องของสุขภาพของชาวราศีธนูระมัดระวัง High Priestess โรคเกี่ยวกับทางสายตาไมเกรน การปวดหัว การวูบ ระมัดระวังดูแลสุขภาพให้ดี การเป็นลมหรือว่าการ ระบบเลือดนะคะ ระบบเลือด ร่างกายไม่ได้แข็งแรงมากนะ ราศีธนู คุณมีโรคประจำตัวอยู่ ระมัดระวังให้ดี แล้วก็ เรื่องของอุบัติเหตุไม่มี ระมัดระวังในการขับรถขับลา ระมัดระวังในเรื่องของความเครียด คือดวงชะตาดีอยู่แล้ว บางครั้งทำอะไรผิดพลาดเล็กๆน้อยๆคุณก็เครียด คุณก็กังวลสำหรับชาวราศีธนู ระมัดระวังเรื่องความเครียดการใช้ชีวิต ระมัดระวังเรื่องของ การเจ็บป่วย แล้วก็โชคลาภที่มีเข้ามาแบ่งไปทำบุญบ้างนะคะ ถือศีลภาวนาสวดมนต์บ้าง จะทำให้ชีวิตของคุณมีสมาธิจะทำให้ ชีวิตของคุณเนี่ย มีความนิ่ง มีความแน่วแน่ในการแก้ไขปัญหาต่างๆ แล้วก็เรื่องของเงินทอง ก็ขอให้ระมัดระวังด้วยราศีธนู เพราะเป็นคนใจดีนะคะ ระมัดระวังการเสียเงิน การใช้เงินในเดือนมีนา ระมัดระวังมิจฉาชีพด้วย ไม่แน่ว่าการที่คุณมีเงิน การที่คุณมีตำแหน่งหน้าที่ ก็จะมีคนหลากหลายเข้ามาในชีวิต ทั้งดีและไม่ดีก็ระมัดระวังละกันนะ คนที่ไม่ดีเข้ามาในชีวิต อาจจะทำให้คุณเสียเงินเสียทองได้ นะ ระมัดระวังการเสียเงินนั่นแหละ ที่สำคัญสำหรับชาวราศีธนู แล้วก็ระมัดระวังเรื่องของ ความเจ็บป่วย ในเรื่องของความรัก ในเรื่องของความรักมีอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า คุณจะมีความรักเข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัว มีความรักเข้ามาแบบ เป็น judgment เรียกว่าฟ้าส่งมา ความรักที่ดีกำลังเดินทางเข้ามา จะมีความเปลี่ยนแปลงในเรื่องของเนื้อคู่ความรัก จะมีความรักที่แบบว่าเป็นได้ทั้งคู่บุญคู่วาสนาแล้วก็เป็นคนคุย บางท่านอาจจะยังไม่เปิดตัว แต่คบกันนานสำหรับชาวราศีธนู หรือบางท่านที่เปิดตัวแล้วก็จะมีเกณฑ์การ มีงานมงคล มีเกณฑ์การแต่งงาน มีเกณฑ์งานมั่น งานสมรส มีเกณฑ์การตั้งครรภ์มีบุตร ใครที่แต่งงานแล้วมีเกณฑ์การมีบุตรนะสำหรับชาวราศีธนู ความรักมีเกณฑ์การ ช่วยเหลือ มีเกณฑ์การเกื้อหนุนซึ่งกันและกัน ความรักในบางท่านเป็นรักทางไกลนะสำหรับชาวราศีธนู เป็นรักทางไกล มีความมั่นคง มีทั้งแบบ เปิดตัวและไม่เปิดตัว สำหรับราศีธนู แต่ในที่นี้ก็จะเจอความรักในแบบที่เป็นแสงสว่างซึ่งกันและกัน เป็นความรักที่เป็นแสงสว่างนั่นหมายถึงเป็นความรักที่ชโลมใจทำให้จิตใจคุณงดงามทำให้จิตใจคุณมีความหวังทำให้จิตใจคุณอบอุ่น ทำให้จิตใจคุณไม่รู้สึกเคว้งคว้าง มีเกณฑ์การเติมกำลังใจให้กันและกันนี่คือพลังใจพลังงานของความรักของชาวราศีธนู นี่คือดวงของราศีธนูในเดือนมีนา 2567 ขอบพระคุณมากนะคะทุกการติดตามทุกซับทุกเม้นเลย แล้วก็ทุกไลค์ด้วยขอบพระคุณทุกท่าน พบกันใหม่ในคลิปถัดไปในเดือนเมษายนนะนี่คือ MALI TAROT ขอบพระคุณทุกท่านมากๆสวัสดีค่ะ